ลองจินตนาการถึงเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่จะนึกออกดูนะคะ
อือหือ
ไม่ใช่งานดนตรีธรรมดาดาหรือเขาดาวปีใหม่นะ แต่เป็นมหากรรมที่แบบกินเวลาหลายวัน มีขบวนแห่สุดอลังการ
ครับ
มีพิธีกรรมที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนังแฟนตาซีเลย แล้วก็ยังมีการแข่งขันที่ดุเดือดชนิดที่ว่าศักดิ์ศรีของเมืองเป็นเดิมพันเลยค่ะ
โอ้โห
วันนี้เราจะไปเจาะลึกงานประเพณีเข้าพรรษาของชาวไทลื้อใน สิบสอง ปันนา ที่บอกเลยว่าทุกรายละเอียดมีความหมายซ้อนอยู่ แล้วก็น่าทึ่งกว่าที่คิดไว้เยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ
เคยสงสัยไหมคะว่า พิธีกรรมโบราณที่ดูซับซ้อนขนาดนี้ เขาทำไปเพื่ออะไรกันแน่ วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ
ใช่เลยครับ เรากำลังจะพูดถึงประเพณีเข้าพรรษาและก็ออกพรรษา ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเชียงรุ้ง
เมืองหลวงของ สิบสอง ปันนาในอดีต
ใช่ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่านี่ไม่ใช่งานบุญทางศาสนาเพียวๆนะ
โอ้ ไม่ใช่หรอคะ
มันเป็นกลไกทางสังคมและการเมืองที่ซับซ้อนมากครับ คือมันเป็นเครื่องมือที่ใช้หลอมรวมผู้คนจากต่างเมืองให้รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ตอกย้ำโครงสร้างอำนาจของทั้งแคว้น โดยมีพระเจ้าแผ่นดินหรือเจ้าฟ้าเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งเลย
พอพูดว่าเป็นกลไกทางการเมืองนี้ภาพเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากงานบุญกลายเป็นเรื่องของ
การบริหารบ้านเมืองเลยครับ
โห เอาละค่ะ เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่า เริ่มจากการเตรียมงานก่อนเลย คือพอใกล้จะถึงวันเข้าพรรษาเนี่ย ขบวนของผู้แทนจากหัวเมืองต่างๆ ก็จะมุ่งหน้าสู่เชียงรุ้ง
ครับผม
แต่ไม่ได้มามือเปล่านะคะ เขาจะมาพร้อมกับพิธีที่เรียกว่า สมาพระเจ้าแผ่นดิน
แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าไม่ได้มาเล่นๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> คำว่าสมาในภาษาถิ่นไทยก็คือการขอขมาหรือการแสดงความเคารพอย่างสูงสุดครับ ซึ่งในบริบทนี้มันคือการยืนยันความจงรักภักดีอย่างเป็นทางการในรอบปีเลย
แล้ววิธีการแสดงความเคารพนี้ก็คือการเอาของดีของเด็ดประจำเมืองมาถวายใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
อย่างเมืองล่าที่ขึ้นชื่อเรื่องชาและเกลือ ก็จะเอาใบชากับเกลือสินเทามา เมืองหลวงก็จะเอาขี้ผึ้งมาถวาย
อือหือ
มันทำให้คิดถึงงานโอท็อประดับภูมิภาคเลยนะ ที่แต่ละเมืองต้องเอาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาโชว์ มาถวายให้เมืองหลวง เป็นการประกาศศักดาเป็นในโตว่า เมืองฉันก็มีของดี
ใช่เลยครับ และนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐศาสตร์เชิงสัญลักษณ์
เศรษฐศาสตร์เชิงสัญลักษณ์
ครับ คือของกำนัลพวกนั้นไม่ได้มีมูลค่าแค่ในทางวัตถุ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนสถานะและอำนาจทางการเมืองที่จับต้องไม่ได้
อ๋อ
การที่เมืองล่าเอาชามาถวาย ไม่ได้แปลว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่มีชาดื่มนะ แต่มันคือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า เรายังยอมรับอำนาจของท่าน และนี่คือทรัพยากรส่วนหนึ่งของเราที่พร้อมจะสนับสนุนท่าน
เข้าใจเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การให้ของขวัญ แต่เป็นการส่งสารทางการเมืองผ่านวัตถุ
ถูกต้องครับ
พอทุกคนมารวมตัวกันพร้อมผอมรณาการแล้วก็ต้องมีสถานที่สำหรับประกอบพิธี ซึ่งก็ไม่ให้ศาลากลางธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการสร้างที่ประทับชั่วคราวให้พระเจ้าแผ่นดินเลย ที่เรียกว่าหอเดื่อหอใจ
อือหือ
ดิฉันชอบคำว่าวัง pop-up มากเลยนะ มันใช่เลยคือสร้างขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ พอจบงานก็อาจจะรื้อทิ้งไป
มันคือการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เฉพาะกิจขึ้นมาเลยครับ เพื่อยกระดับความสำคัญของพิธีกรรมให้ต่างจากชีวิตประจำวัน
แล้วการที่ทุกคนจากทุกหัวเมืองต้องมาร่วมแรงร่วมใจกันนี่ก็
ก็เป็นการสร้างความสามัคคีภาคบังคับไปในตัว เป็น team building ระดับแคว้นเลยก็ว่าได้
แล้วรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่ก็น่าสนใจมากนะคะ อย่างวัสดุที่ใช้มุงหลังคา หอเดื่อจะมุงด้วยใบมะเดื่อปล่อง ส่วนหอใจ
หอใจหรือหอชัยจะมุงด้วยใบตองตาครับ ซึ่งเป็นใบไม้ใบใหญ่ ๆ คล้ายใบสัก
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็คิดเล่น ๆ นะคะ ว่าทำไมต้องเป็นใบไม้สองชนิดนี้ มันกันฝนได้ดีกว่าใบไม้อื่นเหรอ หรือว่ามันมีสรรพคุณทางไสยศาสตร์อะไรบางอย่าง แบบว่าเป็นใบไม้ไล่สิ่งชั่วร้ายอะไรทำนองนั้น
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ในเชิงปฏิบัติก็อาจจะเป็นเพราะมันเป็นใบไม้ขนาดใหญ่ที่หาได้ง่ายในพื้นที่นะ ซึ่งก็ตรงไปตรงมาที่สุด
ค่ะ
แต่ในเชิงสัญลักษณ์ การเลือกใช้วัสดุจากธรรมชาติที่เฉพาะเจาะจง ก็มักจะเชื่อมโยงกับความเชื่อท้องถิ่นเรื่องความเป็นมงคล หรืออาจจะเกี่ยวกับตำนานการสร้างเมืองก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่หัวใจสำคัญคือการสร้างสถาปัตยกรรมที่ไม่ถาวรนี้ขึ้นมา มันเป็นการเน้นย้ำว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องพิเศษที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญสูงสุด
และการให้เกียรติพระเจ้าแผ่นดินก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะคะ แต่ยังลงลึกไปถึงองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในพิธีเลย นั่นก็คือน้ำที่จะใช้สรงน้ำพระองค์
อ่า ใช่เลยครับ
ซึ่งตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจขึ้นมาจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่น้ำเปล่า แต่เป็นน้ำวิเศษที่มีโปรโตคอลในการจัดหาที่เข้มงวดสุดๆ
ใช่ครับ น้ำที่จะใช้ในพิธีต้องมาจากเจ็ดห้วยเจ็ดบ่อเท่านั้น
เจ็ดห้วยเจ็ดบ่อ
ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะไปตักจากที่ไหนก็ได้นะ ต้องให้หมอเมืองหรือผู้เชี่ยวชาญด้านพิธีกรรมเป็นคนกำหนดจุด และที่สำคัญคือเงื่อนไขเรื่องเวลา
เงื่อนไขเรื่องเวลานี่อย่างกับในหมาเลย คือต้องไปตักตอนไก่เบ้าขันกาเบ้าฮ้อง
แปลเป็นไทยก็คือ
ตอนที่ไก่ยังไม่ขันและกายังไม่ร้อง พูดง่ายๆ คือต้องไปตักตอนกลางดึกสงัดก่อนรุ่งสาง
เป็นช่วงที่โลกยังหลับไหลอยู่เลย
ใช่ค่ะ มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นภารกิจลับที่ต้องไปเอาของวิเศษในห้วงเวลาพิเศษจริง ๆ นะคะ
สิ่งที่น่าทึ่งในที่นี้คือ ความหมายที่ซ้อนกันเป็นชั้น ๆ เลยครับ อย่างแรกเลข เจ็ด
เลขเจ็ด
ในหลายวัฒนธรรมรวมถึงในภูมิภาคนี้ ถือเป็นเลขมงคล การนำน้ำมาจากเจ็ดแหล่ง จึงเปรียบเสมือนการรวบรวมพลัง ความดีงาม ความอุดมสมบูรณ์จากทั่วทั้งแผ่นดิน มารวมไว้ที่ศูนย์กลางอำนาจ
เหมือนเป็นการดึงพลังจากทั่วทุกสารทิศมารวมไว้ที่คนคนเดียว เป็นการชาร์จพลังจักรวาลให้ผู้ปกครองเลยนะคะเนี่ย แล้วเรื่องช่วงเวลาก่อนรุ่งสางล่ะคะ
เป็นความเชื่อสากลเลยครับว่านั่นคือช่วงเวลาที่บริสุทธิ์ที่สุด ปราศจากมลทินจากการดำเนินชีวิตของผู้คน
เป็นช่วงเวลาที่โลกยังสะอาด
ใช่ครับ ทั้งทางกายภาพและทางจิตวิญญาณ การไปตักน้ำในเวลานั้น จึงเชื่อว่าจะได้น้ำที่มีพลังความบริสุทธิ์สูงสุด และการที่ต้องให้หมอเมืองเป็นผู้กำหนดทิศทาง ก็แสดงให้เห็นการเชื่อมโยงที่แยกไม่ออกระหว่างอำนาจรัฐ ความเชื่อเหนือธรรมชาติ และก็ไสยศาสตร์
อ๋อ เพื่อสร้างความชอบธรรมและความศักดิ์สิทธิ์ให้กับผู้ปกครองนั่นเอง
ถูกต้องครับ
พอได้น้ำวิเศษมาครบแล้ว ภาพของพิธีรดน้ำนี่ก็น่าจะทรงพลังมากๆเลยนะคะ พระเจ้าแผ่นดินจะประทับบนบัลลังก์ส่วนราษฎรก็จะค่อยๆ ตักน้ำวิเศษ เทลงในรางน้ำที่ทำจากกาบกล้วย
ให้น้ำจากทุกคนไหลไปรวมกัน แล้วไปสู่พระหัตถ์ของพระเจ้าแผ่นดิน
การที่บอกว่านี่คือการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน มันทำให้นึกถึงแนวคิดเรื่องสัญญาประชาคม หรือ social contract เลยนะคะ
ใช่เลย
เหมือนกับว่าประชาชนมอบความไว้วางใจให้ผู้ปกครองผ่านพิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์นี้
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือการตีความที่แม่นยำมาก พิธีกรรมนี้ทำให้แนวคิดที่เป็นนามธรรมอย่างความจงรักภักดี กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้
เห็นเป็นรูปธรรม
ใช่ครับ น้ำที่ประชาชนถวาย คือสัญลักษณ์ของความเคารพ ความศรัทธา เมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงรับน้ำนั้นไว้ น้ำนั้นก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็ประทานพรกลับคืนสู่ราษฎรเพื่อความอุดมสมบูรณ์
เป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน ระหว่างผู้ปกครอง และผู้อยู่ใต้ปกครองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
โอ้โห แค่น้ำขันเดียวนี่มีความหมายทางการเมืองซ้อนอยู่ขนาดนี้เลย แต่แน่นอนว่าหลังจากพิธีกรรมที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และเคร่งขรึมจบลง ก็ต้องถึงเวลาแห่งความรื่นเริงกันบ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ซึ่งจากข้อมูลที่ได้มานี่บอกเลยว่า part บันเทิงของเขาจัดเต็มไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ หลังจากส่วนที่เป็นพิธีการก็จะเข้าสู่ช่วงของการเฉลิมฉลอง ซึ่งเป็นอีกเวทีสำคัญในการแสดงออกถึงตัวตน และศักยภาพของแต่ละเมือง
เปิดมาด้วยการแสดงหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ มีตั้งแต่ฟ้อนหางนกยูงที่ผู้ฟ้อนจะติดหางนกยูงจริง ๆ ไว้ข้างหลัง
แล้วก็ร่ายรำไปกับจังหวะกลอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการแสดงที่ดูแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อย อย่างฟ้อนหอกแล้วก็ฟ้อนดาบ
อ่า ฟ้อนดาบ
ซึ่งฟ้อนดาบเนี่ยมีรายละเอียดที่เท่มาก คือต้องใช้ดาบสองเล่ม แล้วผู้ฟ้อนจะต้องถลกขากางเกงขึ้น เพื่อโชว์ลายสักที่ขา
โอ้โห
เหมือนเป็นการประกาศว่า นี่ไม่ใช่นักเต้นนะ แต่เป็นนักรบด้วย เป็นการโชว์ทั้งความอ่อนช้อยของลีลา และความแข็งแกร่งผ่านรอยสักไปพร้อมๆกัน
การแสดงเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความบันเทิงนะครับ แต่มันคือเวทีของการแสดงออกถึงอัตลักษณ์และทักษะของคนจากแต่ละหัวเมืองจริง
เหมือนการแข่งขันกีฬาสีระดับแคว้น
ๆ ใช่เลย ว่าเมืองไหนมีช่างฟ้อนที่เก่งกว่า มีนักรบที่ลีลาดีกว่า เป็นการสร้างชื่อเสียงและเกียรติภูมิให้บ้านเมืองของตัวเอง
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานรื่นเริง คือมีบ่อนการพนันและการละเล่นต่างๆ ด้วย
ฮ่าฮ่า ครบเครื่องจริง
ใช่ค่ะ มีทั้งโซนศักดิ์สิทธิ์ โซนการแสดงวัฒนธรรม แล้วก็โซนเสี่ยงโชค แต่ที่เป็นสุดยอดของความบันเทิงในงานนี้จริง ๆ คือเรื่องของการร้องเพลงค่ะ เขามีการสร้างปรำสำหรับร้องเพลงขับลำโดยเฉพาะ เรียกว่าผามจ่างขับ
ๆ แล้วไม่ได้มีแค่เวทีเดียวนะครับ
มีถึง สอง เวที ซึ่งการมี สอง เวทีก็สะท้อนถึงลำดับชั้นทางสังคมที่ชัดเจนในงานด้วย
ใช่เลยครับ
เวทีแรกจะอยู่ในวังเลย เรียกว่าอุ่นเจ้าฟ้า อันนี้คือเวที วี ไอ พี ของจริง แขกคือพระเจ้าแผ่นดินและเจ้านายชั้นสูง
นักร้องก็ต้องเป็นระดับท็อปของแคว้นเท่านั้น
ใช่ค่ะ มีชายสี่คนหญิงสี่คน
ส่วนอีกเวทีหนึ่งตั้งอยู่หน้าวังครับ เรียกว่าบ่อนสอง
อันนี้เป็นเวทีสำหรับมหาชน คนทั่วไป แต่นักร้องก็ไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ คัดมาแล้วว่าต้องเป็นหนุ่มสาวหน้าตาดีและเสียงไพเราะ มีประมาณ ยี่สิบ คน
เนื้อหาของเพลงที่ร้องกันในปรำอุ่นเจ้าฟ้า ก็จะค่อนข้างเป็นทางการในช่วงแรกครับ
ค่ะ
เริ่มด้วยการบรรยายเหตุการณ์บ้านเมืองสรรเสริญพระบารมี แต่พอเข้าที่เข้าทางแล้ว ก็จะเปลี่ยนโหมดการร้องเกี้ยวพารสีกัน หรือถามตอบปัญหาธรรมะ
ต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบสูงมากเลยนะคะ
สูงมากครับ ไม่ใช่แค่ท่องจำเนื้อเพลงมาร้อง
ส่วนที่พีคที่สุดของเวทีบ่อนสองคือ สวัสดิการของนักร้องค่ะ
อ่ะฮะ
คือนักร้องกลุ่มนี้จะได้รับสิทธิพิเศษ ยกเว้นภาษีบางประเภทเป็นการตอบแทน โอ้โห นี่มันอาชีพในฝันชัดๆ
ฮ่าฮ่า
ได้โชว์ความสามารถแถมรัฐยังให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอีกต่างหาก เทียบกับสมัยนี้ก็เหมือนเป็นศิลปินที่ได้ทุนจากรัฐบาลเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่ารัฐให้ความสำคัญกับศิลปะการแสดงแขนงนี้มากนะ คำขับเป็นศิลปะการด้นกลอนสดโต้ตอบกัน คล้ายๆลำตัดของภาคกลาง
แต่จะไม่มีลูกคู่คอยรับ
ใช่ครับ เนื้อหาก็จะหลากหลายมาก ตั้งแต่ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ สภาพดินฟ้าอากาศไปจนถึงปรัชญาทางพุทธศาสนา แล้วก็มักจะจบลงด้วยการเกี้ยวพาราสีกัน
อย่างมีชั้นเชิงทางวรรณศิลป์
ใช่ครับ แสดงให้เห็นถึงสังคมที่ให้คุณค่ากับวรรณกรรมมุกพาถะ และความสามารถเฉพาะตัวของศิลปินสูงมาก
แล้วดนตรีที่ใช้ประกอบล่ะคะ มีแค่เสียงร้องอย่างเดียวหรือเปล่า
จะมีการเป่าปี่คลอไปด้วยครับ ถ้าใช้ปี่เล่มเดียว เขาจะเรียกว่าก้อย
ก้อย
แต่ถ้าใช้สองเล่มเป่าประสานเสียงกันอย่างไพเราะ จะเรียกว่าปี่เกี้ยว
ปี่เกี้ยว ชื่อก็บอกเลยนะคะ
ใช่ครับ แค่ชื่อก็บอกตรงๆเลยว่าเน้นบรรเลงประกอบการร้องเกี้ยวพาราสีกันเป็นพิเศษ
แหม มันสะท้อนความมีอารมณ์ขัน แล้วก็ความรื่นรมในวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่เลยครับ
แล้วทั้งหมดเนี้ยมันหมายความว่ายังไง จากที่เราเจาะลึกกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่งานบุญเข้าพรรษาธรรมดาธรรมดา แต่มันคือระบบปฏิบัติการทางสังคมและการเมืองที่ซับซ้อนมาก
อือฮึ
ตั้งแต่ของบรรณาการที่เป็นการส่งสารทางการเมือง น้ำวิเศษที่เป็นเหมือนการทำสัญญาประชาคมเชิงสัญลักษณ์ ไปจนถึงเวทีประกวดร้องเพลง นี่คือการออกแบบอีเวนท์ที่แยบยลมาก เพื่อหลอมรวมคนทั้งแคว้นเข้าไว้ด้วยกัน
ถูกต้องครับ ถ้าจะสังเคราะห์ให้เห็นภาพใหญ่ขึ้น พิธีเข้าพรรษาของไทลือที่เราคุยกันนี้ เป็นทั้งเครื่องมือทางการเมืองในการรวมศูนย์อำนาจไว้ที่เชียงรุ้ง
ค่ะ
เป็นกิจกรรมทางสังคมที่สร้างความสามัคคี และก็ยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่กระตุ้นให้เกิดการเดินทาง การค้าขายแลกเปลี่ยน
คือทุกรายละเอียดมีความหมายที่ถูกออกแบบมาอย่างดี
ใช่ครับ ตั้งแต่วัสดุมุงหลังคา ไปจนถึงชื่อของปี่ที่ใช้เป่า มันแสดงให้เห็นว่า พิธีกรรม ความเชื่อ และการปกครองในอดีตนั้นเป็นเรื่องเดียวกันอย่างแท้จริง
ฟังแล้วก็ชวนให้คิดตามเลยนะคะ ในยุคปัจจุบันที่งานรวมตัวครั้งใหญ่ของเรา มักจะเป็นคอนเสิร์ตหรืองานแข่งขันกีฬา ซึ่งก็สร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันได้เหมือนกัน
ครับ
แต่มีอะไรที่เราอาจจะสูญเสียไป หรืออาจจะได้รับมาจากการที่เราห่างหายจากพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ และความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนในทุกมิติแบบนี้ และทุกวันนี้เราแสดงออกถึงความภักดี ต่อกลุ่มก้อนหรือจิตวิญญาณของชุมชนของเราผ่านช่องทางไหนกันบ้างคะ